ตอนนี้ก็ยังไม่รู้ว่าสรุปมันจะออกกี่โมง 9 โมง 10 โมง หรือว่า 11 โมง จุฬาสีชมพูอะไรเงี้ย แต่ว่าวันนี้สีกาลกินีคือสีชมพู ก็เลยแบบ อ้าว เฮ้ยมาแล้ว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 
อันนี้มาแล้วเหรอ
เกิดอะไร สวัสดีค่ะทุกคน ตอนนี้เป็นเวลา เที่ยงคืนของวันที่ 18 นะคะ เป็นวันประกาศผล Tcas รอบที่ 3 นั่นเอง ซึ่งตอนนี้มันก็ยังไม่ออกหรอก เพราะว่าตอนนี้มันเที่ยงคืน มันน่าจะออกแบบตอนเช้าเพราะมาอัดคลิปไว้ก่อนนะคะ เพราะกลัวตอนเช้าตอนดูผลแล้วแบบตื่นเต้นพูดไม่รู้เรื่องอะไรเงี้ย ก็เดี๋ยวจะมาเล่าให้ฟังนะคะ ว่าสรุปแล้วเราเลือกอะไรไปบ้างนะคะ เราเลือกไปทั้งหมด 5 อันดับนะคะ อันดับ 1 เป็นนิเทศจุฬา อันดับ 2 เป็นอักษรจุฬา อันดับ 3 เป็นวารสารมท อันดับ 4 เป็นศิลปศาสตร์เอกจิตวิทยามทนะคะ แล้วก็อันดับที่ 5 เป็นรัฐศาสตร์ สังคมวิทยาและมนุษยวิทยาของจุฬานะคะความหวังก็อยู่ที่อันดับ 1 นิเทศของเรานะคะ เดี๋ยวมารอลุ้นกันตอนเช้าพรุ่งนี้ เอ๊ะ ไม่ใช่พรุ่งนี้สิ วันนี้แล้วนี่มันเที่ยงคืนแล้วก็เอาเป็นว่าตอนเช้าแล้วกัน มันมีคนทักไปถามทปอในทวิตว่าวันที่ 18 จะประกาศกี่โมง แล้วแบบทปอก็ตอบมาว่าจะประกาศประมาณ 9 โมงถึง 10 โมง และทีเนี้ยเราก็เห็นอีกรูปหนึ่งที่คนทักไปถามทปอในเฟซแล้วแอดมินในเฟซก็ตอบว่าวันที่ 18 จะประกาศผลตอน 11 โมง คือตอนนี้ก็ยังไม่รู้ว่าสรุปมันจะออกกี่โมง 9 โมง 10 โมง หรือว่า 11 โมง รอดูแล้วกันนะคะ ตื่นเต้น ขอให้ตื่นมาเจอกับข่าวดีนิเทศจุฬาหรือเปล่านะ ติดเถอะนิเทศจุฬาเนอะเนอะทุกคนนิเทศจุฬา มาเถอะมาเถอะมาเถอะขนาดนี้แหละคนเจอกัน วันถัดไป บ๊ายบายค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้เป็นวันที่ 18 พฤษภานะคะ เป็นวันประกาศผล Tcas รอบที่ 3 เดี๋ยวเราจะไปหาคุณยายกันนะคะ ก็เดี๋ยวจะไปลุ้นผลกันที่บ้านยายวันนี้ โอ้ยเปียก ตอนนี้เราก็อยู่ที่บ้านคุณยายนะคะ กับ ขอสัมภาษณ์หนะครับ รู้สึกตื่นเต้นไหม วันนี้ประกาศผลแล้วนะ ตื่นเต้นไหม ตื่นเต้นไหม ไม่ โอเค ตอนนี้เป็นเวลาจะ 10 โมงแล้วนะคะ คิดว่ามันน่าจะออกตอน 11 โมงแหละ เพราะเมื่อกี้ตอน 9 โมง refresh อยู่แล้วมันยังไม่มา มาแนะนำ outfit ของเราในวันนี้นะคะ เป็นเสื้อสีขาว แล้วก็กางเกงสีฟ้า เพราะว่าวันนี้สีมงคลคือสีขาวกับสีฟ้า จะบอกว่าตอนแรกอาจจะใส่เสื้อจุฬาของแม่มาเป็นเสื้อแบบจุฬาสีชมพูอะไรเงี้ย แต่ว่าวันนี้สีกาลกินีคือสีชมพู ก็เลยแบบอ้าว ไม่ใส่ก็ได้ ตอนนี้เป็นเวลา 10 โมงเขาบอกว่าผลออกแล้ว เกิดอะไร
อืมกดเลย
ไม่ได้ขึ้นเหรอ อ้าวทำไมไม่ขึ้นอ่ะ <laughs> อ้าวแต่คนอื่นบอกว่ามันประกาศแล้วนะ
มันต้องรอ refresh
อ้าวเหรอ
อืม
เฮ้ยมาแล้ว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 
อันนี้มาแล้วเหรออ๋อโอเค
เฮ้ยเกิดแล้วนะ นิเทศจุฬา
นิเทศจุฬา
เอาหน่อย
คุณยาย ติดนิเทศจุฬา
เอาไปเลยรางวัล10,000 บาท จะทานนะลูก
เอาคุณยายบอก 30,000ไม่ใช่เหรอคะ
ไม่ไปธนาคารไปเลย
เอ๊
เลย
เออ
จะเอาไป
ยืนยันสิทธิ์ก่อน้
โอ ตกลงเรียบร้อย
จบ
เอ้ยเรียบร้อยแล้ว
เป็นทุนการศึกษานะทางนี้เจนได้โอ้โห
อื
เยี่ยมเลยนี่
ม ยืนยันไหม
แคปก่อนแคปก่อน <laughs> ยืนยันเลย
เลยแม่
ยินดีด้วยดีใจด้วยนะ สูงขึ้นนะเนี่ย
ซาลาเปาซาลาเปาตัวสูง
ตอนนี้ เป็นเด็กจุฬาแล้วนะ ดีใจได้เลยสิ นี่คือแม่จุฬารุ่นเท่าไหร่ แม่รุ่นเท่าไหร่นะ
ไม่รู้
<laughs> โอเค อันนี้คือนักกี้ แล้วก็นี่คือนักกี้อีกแล้ว และนี่คือ จุฬารุ่นที่106ปีนี้106โอเค สอบติดแล้วนะ สอบติดแล้วนะสอบติดแล้วนะ